遥か未来へ今駆け出したんだ。いつの日かページの続きが今日、君という希望という。
Snowboltz ร้านขาย Robux rate 5 ถึง rate 10 มีทั้งระบบกลุ่มและ ID Pass และอย่าลืมที่จะใส่โค้ดPARIWATRBX กันด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT Roblox นะครับ ก็วันนี้นะฮะ เราอยู่ใน map โจโจ้ที่มีชื่อว่า Generic jojo Bizarre Adventure Game เหมือนเดิมนะครับ map ที่ผู้ชายหลายคนก็ชอบนะครับผมนะ รู้สึกว่าเขาจะใส่ชื่อใน map เขียนว่า New Stand ด้วยนะ ผมว่ารู้สึก New Stand น่าจะเป็น Crazy Diamond หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจมันมี Stand 2ตัวที่ผมยังไม่ได้ไปหานะครับ แล้วก็ไอ้ทัก 1 2 3 4อ่ะผมขอไม่หานะรู้สึกมันทำยากหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ถ้ามันทำง่ายก็บอกด้วยกัน ถ้าทำยากก็บอกผมด้วยละกัน <laughs> โอเค วันนี้เราจะมาหา Stand 2ตัวเลยนะ ก็ตัวแรกเลยน่าจะเป็นcrazy diamond นะครับ แล้วก็The Hand ใช่ 2 ตัวนี้เลยนะโอเควันนี้เราจะมาหากัน โอเค ไม่ต้องหาแล้ว ตัวนี้เราไม่ต้องหาละ เราจะไปหา The Hand ละกันเนาะ เพราะ <laughs> ลืมเข้ามาสำรวจเมื่อกี้ ลืมดูว่ามี Stand อันนี้อยู่ โอเค งั้นเดี๋ยวเรารีวิว skill crazy diamond ละกันนะ เพื่อความสมจริงและ automatic ปรับสูงไปเลย เอา ปรับ ไม่ไงโอเคครับผม กดตัว E นะ เพื่อต่อยรัวนะ ตัว E damage ทีละ3นะ โอเค FPS ผมไม่ถึง5เอ้ย ไม่ถึง 60อะตอนนี้อยู่ที่ 40มานะ <laughs> โอเค skill ตัว R ครับผม จะเป็นท่าต่อย Heavy Punch นั่นแหละเนาะ ผมขอรีวิว skill ไม่ครบแล้วกันนะ ถือว่ารีวิวคร่าวๆให้คนดูนะครับ เผื่อคนดูอาจจะเล่นกันไงนะ ถ้าเป็น Crazy Diamond เนี่ย มันต้องมีนี่ใช่ปะมันต้องมี skill heal เนาะ น่าจะกดตัว F ปะกด F ตัว F จริงด้วย โอ้โห กด E เพื่อต่อยรัวเพื่อ heal ทีละ3อ่าฮะ อึ๊บ ตัว T อ่ะ ตัว T ทำ damage what the fuck โอเค น่าจะเป็นการยิงหินแล้วเนาะ เออ เนาะ อ่าฮะ อึ๊บ ก็จะประมาณนี้เลย ให้เสียงเกมเบาไปปะ โอเค มีอะไรไหมสร้าง wall ได้ไหม โอ้ย สร้าง wall ได้ โอ้ สร้าง wall ได้ด้วย เจ๋งนะเจ๋งสุดๆไปเลย ว้าวยอดครับ โอเค กด control เพื่อวิ่งนะเกมนี้ เออทุกคนลองดูท่าวิ่งของไอ้ตัวนี้ดิดูท่าวิ่งของแบบนี้ดี ท่าวิ่ง <laughs> เฮ้ยผมท้อกับท่าวิ่งว่ะ ท่าวิ่งโคตรตูดเลย แม่ง โอเคเดี๋ยวลองแบบร่างธรรมดาก่อน ตัว Y คืออะไร ตัว Y ไม่มีเนาะ ตัว T ก็เป็นการดีดหินเหมือนเดิมนะครับ โอเคแล้วมีท่าอะไรอีกไหม ไม่มีอึ๊บ โอเค โอ้ damage ทีละ3โอเค ประมาณนั้นนะครับนะ เดี๋ยวเราไปหา The Hand กันดีกว่า นี่ไง The Hand อยู่นี่แน่นอนเดี๋ยวใช้ตังก่อน เอา item เข้าเก็บในคลังก่อน เพราะว่าเวลารีเนี่ย item มันจะหายนะครับนะ เนาะเราสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูผมแรกๆนะครับ หรือว่ามาเจอผมในคลิปนี้เนี่ย ใครอยากเล่นเกมนี้ในมือถือนะ ยังเล่นไม่ได้นะครับ แล้วก็ใครอยากเล่นแบบนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์แบบไว้ใต้คลิปนะครับผมนะ โอเคเนาะ Stand Storage Item Storage โอเค Stand Arrow นะ ใช้ไป ได้ Za Hando เลยจะเป็นอะไรที่สบายบรือมาก Za Hando โว้เบอร์คิงกิมสันทำไมต้องเป็นคิงกิมสันนี่เอางี้งั้นเรา เอ้ยเราไม่ต้องซื้อนึกว่าเกือบซื้อแล้วเมื่อกี้เกือบซื้อละแล้วก็รู้สึกว่ามันเอาเสียงเพลงตรงนี้ออกไปแล้วนะ นี่ไม่มีเสียงเพลงแล้ว โอ้โหผมรู้สึกนี่แบบชื่นใจขึ้นเยอะเลยนะ แบบไม่ต้องกลัว copyright เลยนะ เพลง replay แม่งอันตรายนะ ไปสุ่มไปครับ item storage อ๋อนี่ไง arrow ตกใจเมื่อกี้ไม่เห็น โอเค เสียไป ของดีต้องมา ของดีต้องมา กด Q คิมสันอีกแล้วต่อยรัวก็ไม่ได้ warp ได้อย่างเดียวกด control เพื่อวิ่งรู้สึกตั้งแต่มีระบบวิ่งมานี่ผมนี่รู้สึกว่าวิ่งหาของได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะ แล้วก็เซิร์ฟวีนี่เนี่ยราคาประมาณ50 Robux นะครับ นะ เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ อ๋อ นั่นไงเจอละ arrow ใช่ไหม ไม่ใช่ arrow แต่กลับเป็น อ๋อโลกะโอเค โอเค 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 งั้นเรารีเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเรายังไม่มี stand เนาะ เราเอ้ย ไม่ใช่ เรายังไม่มีธนู ไป วิ่งหาธนู โอ้ย ตาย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  ไม่ซื้อเอาปะเนี่ย เสียบเลย อ่ะ มาแล้วของนี้ต้องมาแล้ว โอ้จี้ เราไปซื้อเอาดีกว่าว่ะ ผมว่านะวิ่งหาแบบนี้มันเสียเวลาที่หายเลยนะครับไปเราไปซื้อเอาดีกว่า ทำไมแบบมัน FPS ผมไม่ถึง60ป่ะ ทำไมกันนะ ทำไมกัน โอเค ตอนนี้ผมมีอยู่ 4,000 โอ้ เยอะจัด 4,000 รีไปเลย มาแล้วจ้า ต้องได้แล้วแหละ The Hand น่ะ ปึ๊บ ต้องมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ได้เป็น Star Platinum เอ้า ได้ตัวง่ายง่ายเลย โอ้ร่า โธ่ทำไม สุ่มพอตอนนั้นสุ่มหา Star Platinum เผือกไม่เจอ แต่พออยากหา The Hand เผือกได้แพลตินัมอีก จี้เลยเอามาทำไมเนี่ยฮะ ไม่อยากได้เลย มีแล้วไม่ใช่เราไม่อยากได้นะ ไอ้ที่ไม่อยากได้ไม่ใช่อะไรมีแล้ว <laughs> อ่าฮะ อันนี้เป็น White Snake นะครับผม ยัง ก็เหมือนเดิมอะ ในอนาคตผมว่าน่าจะมี Made in Heaven คาวาอี้นะ น่าจะนะ น่าจะมีนะ <laughs> น่าจะมี เอ๊บอ่าฮะ สุ่มไป อึ๊บ โอ้โห ทำไมตัวที่ผมอยากได้แล้วมันไม่มีวะ หรือว่าเราต้องนึกแบบไม่อยากได้ The Hand ไม่อยากได้ The Hand อะไรประมาณนั้นเหรอ ไม่อยากได้ The Hand ครับ ไม่อยากได้เลย ไม่อยากได้เลยนะจริงๆ ไม่อยากได้ ไม่อยากได้เลย ไม่อยากได้เลย ไม่อยากได้เลยนะ ไม่อยากได้จริงอะแม่งมาจริง <laughs> อะไรวะเนี่ย เอา The Hand มาให้น้อน น้อนอยากได้ง่าตายแยะโอเคสุ่มไปครับ ยืนอยู่เงี้ยทั้งวันอะ โอ้ยฟาร์ม stand เฮ้ยกูเอพิเลียสโด โถ่เอ้ยกูเอพิเลียสว่ะ อึ๊บ อึ๊บ เอามา เอา The Hand มาให้น้อน น้องอยากได้
เอาคิงคิมสันมาทำไมอ่ะ
รีไป โอเค ไอ เอามาทำไม โอเค ส่งไปปึ๊บ เอ้ย อ่ะ โอเค เอามา เอามาให้น้องจะสุ่ม ฮึบ โอ้โห เฮ้ย ทำไมดวงดีจังเลยช่วงนี้ <laughs> เฮ้ย ช่วงนี้ผมดวงดีแปลกๆนะช่วงเนี้ย ได้ตัวเดิม 2-3 รอบเลย ไม่ได้ตัวใหม่เลย <laughs> อะไรกัน เดี๋ยว เมื่อกี้ เอ้า หายไปแล้ว นั่นบอกว่าวะ นั่นตัง ตังใช่ไหม โอ้ ตังกับแอโร่อยู่ด้วยกันเลย ไม่นะ โอเค ไม่เป็นไร งั้นเอาเสียธนุนแล้วกัน ไม่สนใจ แล้วค่อยไปซื้อเลียว ได้ไหม ย่า โอเคซินามอน สุ่มไป สุ่มมา ต้องได้แล้วเงี้ยเอามา จ้า ฮึบ
อ๋อตัวเดิม
อึบ เอาดิ ทั้งวันน่ะแบบเนี้ย ตังไม่หมดไม่เลิก เอาดิ มีอยู่ 4,000 เนี่ยมา มาดิ มาดิ หมดปะล่ะ หมดปะล่ะ เออ ได้แล้ว โอ้ ว้าว น้อง The Handle น้องน่ารักง่ะ น้องน่ารักง่ะ โอเค เรามาลอง skill กันดีกว่านะ ว่ามี skill อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเอาเป็น dummy ตัวนู้นละกันนะ กด โอเค ลองกดคลิกซ้ายนะ คลิกซ้ายจะประมาณนี้ โอเค เป็นคลิกซ้าย combat เลยนะ เอ้ย combo นะ โอเค มา skill ตัว E ครับ จะเป็นการต่อยรัวเนาะ ปกติดีนี่ damage ประมาณ 4.5 ก็มันแรงจังวะ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็น stand ตัวใหม่ปะ ตัวหนึ่งแหละ เพราะผมไม่ได้เข้ามานานมากเลยนะ โอเค ส่วนตัว R ล่ะ ตัว R จะเป็นการ โอ้ ใช้แขนขวาครับ ทำ damage ไป 25 เลยนะ ถือว่าเยอะนะ ตัว T อะ ตัว T จะเป็นการ warp เหรอ เออ เราเป็นการดึงเราไปเนาะ แล้วตัว Y ล่ะ เอ้ย ตัว F อะ ตัว F คืออะไรวะ What ไม่รู้อะ ตัว H อะ ตัว H ตัดขาไปเลย เอาขาหายไปเลยน่ะ เอา นี่ซ้ำแม่งเลย เรียบร้อยตายเลย <laughs> โอเค ตัว H เป็นการตัดเนาะ รู้สึกว่าจะ cooldown นานปะ ตัว F คืออะไรวะ งงกับตัว F อะ ไม่รู้อะ ตัว V ฮะ โอ้ สวยงาม น่าจะประมาณนี้แหละมั้ง อันนี้ผมแค่รีวิว skill ให้คร่าวๆนะครับ ก็ใครที่อยากลองเล่นเนี่ยต้องมาลองเล่นเองนะครับ แล้วก็มานั่งสุ่มหา stand เนาะ เซิร์ฟวีราคา 50 Robux ครับ ไม่แพงมากนะ ก็คนธรรมดาก็ซื้อกันได้นะครับผมนะ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิป Generic jojo Bizarre Adventure Game ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ก็ผมขอรีวิวแค่ 2 ตัวพอเนาะ เพราะว่ามันมีทักอีกใช่ปะล่ะ ทัก X1 X2 X3 X4 อะเนาะ ก็คลิปนี้มีประมาณนี้เลยครับ ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมคลิปนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผม See you again next time ครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย ท่าเก๊กจะประมาณนี้เลย น่ารักอ่ะ โอเค เจอกันครับ